สวัสดีค่ะ อันวิ่งบนสูตรที่สามนะคะ มาทั้งสามสูตรเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่งเข้ามาแค่สองสามงวดเองนะคะ ก็ยังน่าลุ้นอยู่นะคะ อ่ะขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่ช้างจะมาลงหลักหน่วยบน แล้วก็จะมาให้ดูทำไมถึงเน้นตัวนั้นอีกทีนะคะ อาจจะบอกให้อีกทีนะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะคะ แต่ว่ามันก็ใช่ที่พี่ช้างเอามาให้ดูแต่ละสูตร มันไม่เหมือนกันเนาะ ท่านก็อาจจะสับสนนะคะ เดี๋ยวทีนี้พี่ช้างจะรวบรวมทั้ง สามสี่ สูตรเลย เอามาอยู่ในใบเดียวกันเนาะ มีตัวเลือกด้วยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูว่าน่าสนใจหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ห้าบวกหนึ่งครั้งนะคะ หกบวกกันสองครั้งค่ะ เก้าบวกกันสองครั้งนะคะ ห้าบวก บวกหกบวกก็เป็นสิบสองนะ เอาสองมาบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะ เอาเจ็ดมาบวกเก้าเก้าก็เป็นแปดนะคะ เจ็ดมาบวกแปดก็เป็นสิบห้านะคะ ลงท้ายเลขห้าเนาะเนาะ เอา นี่บวกกันสามครั้งก็เป็น เอ่อ เลขหกนะ ห้ากับหกบวกกันก็เป็นหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เอาหนึ่งมาวางค่ะ สองตัวมาตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรที่สามนะคะ เข้าที่ตัวนี้ค่ะ อ่า เข้าสองตัวเลยนะท่านผู้ชม เข้าสองตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็น่าสนใจดีเนาะ มาดู งวดที่สองกันนะคะ คลิปไม่ยาวนะนี่ สองสามนาทีเองท่านผู้ชม หกนะคะ หกบวกหกก็เป็นสิบสองนะคะ ลงท้ายเลขสองนะ เอา มาบวกแปดก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์ อันนี้ก็บวกกันสามครั้งก็เป็นสิบสองนะ ลงท้ายเลขสองค่ะท่านผู้ชม เอาสองมาวางค่ะ สองแล้วก็สามนะคะ ก็เข้าที่ ตัวนี้นะคะ เข้าสองหลักเลยนะ มาดูงวดที่ งวดที่สามกันที่เพิ่งออกกันค่ะ สามนะคะ บวกสี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะ ก็เป็นสิบเอ็ดนะ ลงท้ายเลขหนึ่งเนาะ แล้วก็บวกกันสองครั้งก็ บวกสองสองนี่ก็เป็นห้านะคะ ลงท้ายเลขห้าเนาะ เอานี่มาบวกกันสามครั้งก็เป็นแปดไง แปดบวกห้าก็เป็นสิบสามค่ะท่านผู้ชม เอาสามมาวางค่ะ สามแล้วก็สี่เห็นไหมคะ ก็เข้านะคะ อืม เข้าแบบนี้เลยนะคะ มาดูงวดที่จะออกกันค่ะ งวดที่จะออกกัน สามบวก อ่ะ สามบวกแปดก็แล้วกัน ก็เป็นสิบเอ็ดเนาะ ลงท้ายเลขหนึ่งเนาะ เนี่ยก็บวกกันสองครั้ง ก็เป็นสิบสี่ ก็ลงท้ายเลขห้านะคะท่านผู้ชม ห้าหกค่ะท่านผู้ชม เออ นี่ไม่ได้บวกไม่เป็นไรอ่ะ ห้าหกนะคะ อ่ะ ห้าหก เดี๋ยวเรามาเทียบชนดู นะ เทียบชนดู นี้ อุ้ย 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 ขอโทษ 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 ขอโทษค่ะ พอดี หลอดไฟตก <laughs> อันเรามาเทียบชนกันค่ะ สูตรนี้เนาะ อันนี้จะเป็นหกเจ็ดใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้าหกนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสองสูตรนี้เรามาเทียบชนกันดูค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เพิ่งเดินเข้ามาแค่สองสามงวดเองนะคะ เราก็มาเทียบชนงวดที่เข้ากันค่ะ งวดงวดนี้เนาะ เขาเขาเขาชนกันเนาะ นี่เพิ่งเข้ามานะ เรามาดู อ้าว มันไม่เข้าจอเลย เอาอย่างนี้ ชนกันที่เลขสองเห็นไหมคะ ชนกันที่เลขสองเนาะ อันนี้ก็ชนกันที่เลขสอง อ่า ส่วนงวดที่เพิ่งออกไปเนี่ยชนสองตัวนะ สามกับสี่ อันนี้ก็จะเป็นสามกับสี่นะคะ ส่วนงวดนี้จะมี ห้าหก ห้าหก อ่า อ่ะ อีกสูตรหนึ่ง อ่า อันนี้เลขหกเราได้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ช้างเขียนออกมาดีกว่า จะได้เห็นชัดเนาะ เนี่ยมาท่านผู้ชม พี่ช้างเอารวบรวมไว้ทั้งหมดแล้ว สูตรอันนี้มันจะมาสั้นๆเนาะ เพิ่งเข้ามานะ ไม่ใช่ว่ามาสั้นๆ หมายถึงว่าเขาเพิ่งเข้ามาแค่ ยังกำลังสองสามงวดอยู่นะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับที่เคยเข้านี้นะคะ อ่ะ ลองมาเปรียบเทียบดูค่ะ พี่ช้างเอามาเขียนไว้ทั้งหมด นี่จะเป็นสูตรสามเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่สอง สูตรที่สามนะคะ มาเทียบชนกันดู สองสูตรนี้เขาจะมาก่อนนะ สองสูตรนี้เขาชนกันที่เลขสองใช่ไหมคะ แล้วก็มีเลขเจ็ดแถมมาด้วยเห็นไหมคะ ที่เขาออกออกตัวเลขเจ็ดเลขสองเห็นไหมคะ แล้วก็มาอีกงวดที่สองเขาไม่ชนกันนะ แต่เขามาสูตรละตัวเห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าไม่ชนกันเราก็ต้องลองเสี่ยงดู ว่าลองจับคู่โต๊ดดูนะคะ ก็เขาก็มาที่ หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ อ่า ส่วนงวดที่สามนี้พี่ช้างก็หาตัวนี้เข้ามาเปรียบเทียบใหม่นะ ก็ เอามา ก็มีเลขสองชนกันทั้งสามสูตรเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมาแถมตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็เข้าแบบนี้นะคะ พี่ช้างว่าถ้าเขาชนกันสามตัวแบบนี้เราก็ต้องไปเอาสามตัวเนี่ยไปจับคู่โต๊ดก็ยังได้เลยนะคะสมมติว่าชนกันที่เลขสองใช่ไหมคะเราก็เอาสองเนี่ยไปจับสองหนึ่งสองเจ็ดสองสามอย่างนี้ก็ได้สามคู่แล้วใช่ไหมคะคู่โต๊ดนะ อ่า งวดนี้ก็ชนกันที่สามตัวเห็นไหมคะสองสองสอง อ่า แต่ว่างวดนี้ไม่มีศูนย์ไง แต่ก็เราก็เอาแค่ตัวชนก็พอนะคะหาว่าจะเป็นเลขวิ่งนะ งวดที่เพิ่งออกไปนี้นะเขาชนกัน อ่า สี่ ทั้งสามตัวเลยนะคะแต่ก็มีเลขสามด้วยนะคะ แต่มีเลขสามด้วยก็ออกนะคะอ่างวดนี้เรามาดูเขาชนกันแบบไหนเนาะ สองสูตรนี้ก็ชนกันนะคะ ตัวนี้นะคะอีกอีกอีกสูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมคิดไหมว่า เขาจะมาทั้งสองตัวนี้นะถ้าสมมติว่าเราเราคิดว่าไอ้ที่เราเคยลงไปแล้วนั่นที่ที่เป็น ศูนย์กับเก้าชนกันนะวิ่งบนของเราสองสูตรนั้นน่ะ ศูนย์กับเก้าที่ชนกันนะถ้าสมมติว่าเขาจะมาแบบนั้นจริงๆนะเราก็แค่เอาหกกับเจ็ดเนี่ยไปจับ หกเจ็ดศูนย์ อ่าหกเจ็ดเก้า อย่างนี้น่าจะ ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม พี่ช้างคิดว่า ใช่หรือเปล่าฮะ สมมติว่าเราจับแบบนั้นเนาะ อ่าเพราะว่าหลักสิบของเราที่เราเคยมีอยู่แล้วนั้นมันจะเป็นเลขเจ็ดเนาะ หรือเราจะจับแบบนี้ แบบนี้หรือว่าจะจับ แบบนี้ ดีไหมท่านผู้ชม หรือว่าเราเอาสองตัวนั้นนะ เอ่อเก้าศูนย์นั้นมามาใส่แบบนี้ เก้าศูนย์นั้นมาใส่แบบนี้ อย่างนี้โอเคไหม หาหาว่าท่านผู้ชมชอบก็ลองเอาอันนี้ไปดูก็ได้นะหาว่ายังอยากอยากจะดูว่าไอ้สองตัวบนของพี่ช้างเนี่ย มันยังมีอีกนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะเอามาเน้น เอามาเน้นอีกทีนะคะพอดีพี่ช้างไม่ได้จับคู่ให้ทั้งหมดนะพี่ช้างก็กลัวไปออกที่ตัวที่ไม่ได้จับคู่นะคะ ก็เลยมาจับให้มันก็ไม่ใช่ว่าเยอะนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมคอยดูเออลองรอดูนะคะ มันไม่เยอะนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจะมาเน้นหลักหน่วยของเราก็เริ่มที่จะออกมาเรื่อยๆว่ามันจะเป็นตัวไหนบ้างนะตอนแรกก็ยังยังสงสัยว่าตัวนั้นตัวนี้อยู่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มเน้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเค บางท่านก็บอกว่าสับสนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้พี่ช้างจะมีอธิบายทุกอย่างเลยนะคะ อันที่ลงไปแล้วนั้นก็ยังไม่แล้วใจนะคะพี่ช้างก็ยังกังวลอยู่นะที่นี่ก็จะเอามาลงให้เห็นทุกอย่างเลยนะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ